อ้าวงัวพร้อมครับงัวพร้อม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  กรรมการสั่งไปงัวครับ อ้าวงัวต้องเขานะงัวต้องเขาได้เสียทุกกรณีครับงัวต้องเขาได้เสียทุกกรณี ไปแดงไปแดงคิงคองน้อยนะครับ ไข่โค น้องไอติมนะครับเอ้ย ไอ้ดำมาถึงนี่ซับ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 แล้วไอ้ไอ้ดำเพียไป ใจไปยอดนี่ทิมนะทิมนะนะแดงมียุดยุดนะ ราคาดำต่อนะดำต่อนะ เฮ้ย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  เฮ้ย ไอ้แดงทิมไป ไอ้ดำนี่ไป ดำนี่ดูตื่นๆนะ เอ้ย ดำมาไปดำดิม ดำดิม แดงตั้งสตินะแดงตั้งสตินะ ลังสาดยอดพยัคฆ์นักล่านะครับ โฟวินนะ ฝ่ายน้ำเงินนะครับเป็นตัว อัดนะครับลูกที่นะลูกที่นะตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ยแดงเดิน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  ดูใครจะเดินก่อนเอาคนนี้ดูใครจะเดินก่อนครับ ชิงกันสองแสนนะคนนี้ชิงกันสองแสนนะ ดำกับประตูนะครับดำกับประตูนะงัวอยู่สองไม้นะครับกรรมการสั่งเกียรติสองไม้นะกรรมการสั่งเกียรติสองไม้นะ เอ้ย ดำบับเรือดำบับเรือ ดำในเข่าสั้นเข่าแต่เข่าอยู่ไหนนะครับสั้นแต่เข่าอยู่ไหน ประเภทเดินหน้าค่าลูกเดียวนะครับตัวดำนะ แต่กับ บัดปิดเกมมาได้เดี๋ยวนะปิดเกมมาได้เดี๋ยวนะมีหยุดหยุดหยุดเดินไปนะครับ ยังมาต่อหัวนะครับยังมาต่อหัวนะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้ดำก็บอกให้เข้านะดำก็บอกให้เข้านะครับ แดงนี่ยืนยืนดีนะยืนนิ่งดีนะ ดำนี่บอกให้เข้าเฮ้ยดำเวียงออกนะตัวดำเวียงออกนะ งัวยังอยู่สองไม้นะครับงัวยังอยู่สองไม้นะ ข้ามดำเข้ามาข้ามดำเข้ามา เฮ้ย ดำนี่มา เฮ้ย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  ตัวดำนี่ประชอบเพื่อนยักคอนะครับแดงขี้มานะตัวแดงขี้มานะเจ็บนะ ยังอยู่สองไม้นะครับยังอยู่สองไม้นะ แดงอีเดินแดงอีเดินแดงอีเดิน ลงรั่ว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดำมาได้ดำมาได้ เฮ้ยไอ้ดำเริ่มรู้ตนตื่นนะ แดงเดินหาครับแดงเดินหานะเฮ้ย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 ไอ้ดำมาได้แดงนี่ไปดำนี่มาดำนี่ แดงนี่ไปแดงนี่ไปแดงกันไป ดำออกไปดำออกไปดำออกไปไอ้แดงนี่ไปแดงนี่ไป แดงนี่ดำนี่ แหลกกันแล้วเอาแล้วไอ้แดงไปไอ้แดงก็ยังมาได้นะดำนี่ไป ดำมาไปดำมาไป เอาแล้วสมาชิกได้เล่นได้เล่นกูนี่ได้เล่น แดงอยู่ข้างนะแดงยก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  ดำจีไปดำจีไปไอ้แดงกวาดมา ดำนี่ไปดำนี่ไป ดำนี่ไป แต่หยดดีนะ แต่หัวห้างมาทำนะครับหัวห้างมาทำนะ แดงดิม ดำเข้าไปดำโอ้มได้ไหมนะ ดำดิมแดงยกไว้แดงยกไว้แดงยกไว้ แดงกอดไปนะตัวแดงอยู่ท้ายมือนะแดงกอดไปแดงท่อแดงท่อแดงท่อดำรถมาหัวตรงครับกลับมาหัวตรงกลับมาหัวตรง เจ็ดนาทีผ่านนะเจ็ดนาทีผ่าน ดำเร็วมาแดงกวาดมา กลับมาหัวตรงครับกลับมาหัวตรงไอ้ดำจีท่อดำจีท่อ ดำดิม ราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำนะ ตัวดำเนี่ยเขามันอยู่ในกว่านะครับเขาอยู่ในกว่านะ ไอ้หัวนะหัวนะหัวนะ ตัวแดงนี่เริ่มมีบาดแผลนะครับเริ่มมีบาดแผลนะ ตัวแดงจากแม่จะเรานะครับตัวดำนี่จากแม่สอดนะ แดงขวาดำซ้ายนะแดงขวาดำซ้าย เอ้ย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  ตัวแดงมาจะได้เอาแดงมาจะได้ หัวห้างนี่บัดเติมนะครับตัวดำบัดเติมนะ สองไม้ครับกรรมการสังเกตสองไม้ครับ ตัวดำเข้าไปค้ำนะไปเลี้ยงเข้าไปค้ำนะครับ ทำดำหน้าเข้าไปค้ำนะ ค้ำตัวต่อนะครับค้ำตัวต่อ แดงนี่บาดแผลเริ่มมีนะครับ ตัวดำนี่ประเภทยอดจัดนะยอดจัด ดำดำเข้าไป ไอ้ดำไอ้แดงนี่ไปแดงพาไปแดงพาไปแดงกอดไว้แดงกอดไว้แดงกอดแดงกอดดำรถมารถมาหัวตกดำดิมดำดิม แดงถอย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  เอ้ย บืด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  ไอ้ดำนี่มาแดงนี่ไป เอ้ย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 แดงยอมก่อนแดงยอมก่อนแดงยอมก่อน แดงยอมก่อน เอ้ยแดงเดิน ดำกับบัตรตัวนะครับอ้าว ดำได้ไม่เดียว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  ดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว เจ็บนะเจ็บ ดำนี่ยอดจัดนะ น่าจะไม่มีปัญหานะครับน่าจะไม่มีปัญหานะเกียดยากนะ เออ ดำรอชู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  น่าจะเป็นปัญหานะครับขันใกล้จมนะขันใกล้จมแล้ว
จมแล้วจมแล้วฝั่งไป
ล้อคันจมนะครับล้อคันจมนะ อ่าดำชนะนะดำชนะเลย ลังสาดยอดพยัคฆ์นักล่านะครับโฟวินนะค่ายสิงห์มาวินนะครับแม่สอดนะเป็นภาชนะนะครับ
ลังสาดยอดพยัคฆ์นักล่า โฟวิน
พิชิตเงินเดิมพันสองแสนบาทนะครับ
ค่ายสิงห์มาวินปิดภาชนะจับวัวได้เลย
ยินดี